ต่อกันที่ Talk of the Town วันนี้พบกับสาวรถไถ
โอ้โห ไปไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สาวรถไถ
อ๋อไม่ใช่รถไถนะ
ไปสุราษฎร์ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นยังไงคะ
วันนี้ วันนี้ไปนครสุราษฎร์ค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูวิสาหกิจชุมชนท่านนายกพาร่องเรือด้วยแล้วก็ไปดูเลยว่าวิสาหกิจชุมชนเขามีดีมีอะไรเด็ดบ้าง
ค่ะ โอ้โหค่ะ อุ๊ยแต่แล้วเกาะไปสุราษฎร์กันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ แน่นอนว่าเมืองสุราษฎร์มีดีไม่แพ้ที่ไหนเลย เทศบาลนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น ท่านนายกเล็กเราเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาพวกเราไปเที่ยวค่ะ โอ้โห มีรถรางมารับแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ท่านนายกรออยู่ด้านในแน่เลยค่ะอ้าว
ครับสวัสดีครับคุณทิพย์โอ้
สวัสดีค่ะท่านเชิญค่ะ
มารับ ชาวททบห้าโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือท่านนายกประเสริฐบุญประสบค่ะ หรือว่าท่านนายกแป๊ะ นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
พี่แป๊ะคะปกติแล้วเนี่ยบริการรถรางเนี่ยก็มีเพื่อการท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นกิจกรรมของเทศบาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเราเปิดรับให้ ชาวเทศบาลและนักท่องเที่ยว มาจอง
อืม
ซึ่งคิวก็เต็มไปหลายเดือนนะครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเที่ยวรถรางแบบนี้เราจะมีรูทไหนให้เราได้ท่องเที่ยวบ้างคะ
ตอนนี้เราจัดเป็นสองสาย
ค่ะ
สายหนึ่งก็คือท่องเที่ยวทั่วไปนะครับอันที่สองก็คือเป็นการสายมูไปตามวัดนะครับก็เป็นเก้าวัดของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้โปรแกรมของเรานะครับเราก็จะพาไปชมกิจกรรมชุมชนเป็นการ
อืม
ทำงานของวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ชุมชนหัวแหลม
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นจะมาที่วัดไซดูโบสถ์เก่า
ค่ะ
อายุกว่าร้อยปี
ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ไปชมภาพวาดนะครับในชุมชนตลาดล่าง คือวัดไซเนี่ยเคยเป็นวัดที่รัชกาลที่ห้าเสด็จนะครับพระที่สร้างวัดไซเนี่ยคือพ่อท่านฉุยพ่อท่านฉุยเนี่ยเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านนับถือกันมาก
อืม นับถือในด้านไหนคะ
ก็นับถือในด้านเมตตาซึ่งได้สร้างโบสถ์เก่าอายุเป็นร้อยปีทำด้วยไม้นะครับ
ว้าว
ไม้เคี่ยมซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ใครอยากได้รับความเมตตา
อ่า
ด้านค้าขาย ด้านการทำงานก็มาขอท่านได้
ใช่ใช่
แล้ว street art ล่ะคะ เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
ใน street art เนี่ยเป็นการรื้อฟื้นวิถีชีวิตของชาวตลาดล่างนำมาบรรยายเป็นรูปภาพเทศบาลได้อุดหนุนในการ paint ภาพ
ค่ะ
ชาวบ้านมีส่วนร่วมโดยการอนุญาตให้วาดตามผนังบ้าน ชุมชนก็ลงไปดูแลนะครับให้งานเรียบร้อยแล้วก็พยายามพัฒนาให้ภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวนะครับในการเยี่ยมชมในการอนุรักษ์ในการเล่าประวัติความเป็นมาของแต่ละจุด
อืมค่ะ อันนี้เป็นเรือนอนหรือว่าเรือประมงอะคะ
เนี่ยเรือประมง นี่ชุมชนบ้านหัวแหลมวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวแหลมนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นการทำปลาแดดเดียวนะครับของเราเริ่มจากปลาสดจากทะเลมาแล้วก็มาล้างน้ำเกลือแล้วก็มาผึ่งแดดแดดเดียวใช้ได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้วครับ
โอ้โฮ ขายไม่ทันเหรอคะเนี่ย เยอะนะคะเนี่ยวันหนึ่งตักขนาดนี้แสดงว่าของดีจริงๆนะคะเนี่ยของดีเมืองสุราษฎร์
ครับ คือ ใช่
ท่านนายกมาดูแลยังไงบ้างคะ
แกแกก็ช่วยเหลือเดือดร้อนอะไรแกก็ขอความช่วยเหลือแกได้
อืม
แกส่งเสริม
อันนี้ก็เป็นของดีของเด็ดแล้วก็ไฮไลท์ของนครสุราษฎร์ที่ไม่ควรพลาดค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นงานภารกิจของท่านนายกนะคะ ที่พาพวกเรามาดูในชุมชนด้วย เพื่อที่จะได้เห็นถึงบรรยากาศในการเข้าถึงชุมชนค่ะ ท่านนายกพามาในงานพิธีรดน้ำดำหัวของชุมชนเลย
เราได้ท่านนายกที่ดีเอาใจใส่ประชาชนทุกคนทุกคนนะคะต้องบอกว่าทุกคนทุกชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความสุข
ทางเทศบาลส่งเสริมผู้สูงอายุยังไงบ้างคะ
ก็อย่างห้องสมุดประชาชนเนี่ยค่ะท่านก็เข้าไปช่วยดูแลแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะเชิญผู้สูงอายุชุมชนเข้ามาร่วมงานด้วย
ค่ะ ชาวบ้านพูดจากใจจริงๆเลยค่ะว่าท่านนายกทำงานให้กับประชาชนจริงๆ ชุมชนจริงๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในบึงขุนทะเลเนี่ยก็เป็นชุมชนอีกแบบหนึ่งรอบๆบึงก็จะมีทางให้สามารถวิ่งออกกำลังกายพักผ่อนปั่นจักรยานออกกำลังกายได้
ค่ะ
เป็นบริเวณที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนมาออกกำลังกาย
ท่านนายกทำงานด้านการพัฒนาเมืองมากี่ปีกี่สมัยแล้วคะ
ผมเพิ่งเป็นสมัยแรก
อ๋อเหรอคะ
นะครับเข้ามาทำแล้วก็รู้สึกงานมีหลายบริบทแรกสุดเลยที่ผมดีใจที่ภูมิใจก็คือชาวสุราษฎร์ธานีเป็นคนดี
ค่ะ
เป็นเมืองของคนดีตามชื่อจังหวัดเลยสุราษฎร์ธานีแล้วเรามีแหล่งทรัพยากรมากมาย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำอาหารทะเลเรามีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำตอนนี้ได้ที่ดินที่จะจัดทำเป็นสวนสาธารณะสี่ที่บางที่ออกแบบเสร็จแล้วบางที่ก็ก่อสร้างอยู่
อืม ค่ะ
บางที่ก็ต้องการปรับปรุงส่วนในทางด้านอื่นในการส่งเสริมอาชีพซึ่งก็เป็นองค์ประกอบในการท่องเที่ยววันนี้เราก็เปิดให้ชุมชนสามารถที่จะเขียนโครงการเข้ามาผ่านการประชุมสนับสนุนแล้วก็เข้าสภาของบประมาณไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปวางตลาดไปการกระจายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอันนี้คือเรื่องที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะ ค่ะ สถานที่สุดท้ายแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของนครสุราษฎร์ธานีเลยที่ท่านนายกพามาก็คือศาลหลักเมืองค่ะ เมื่อกี้ท่านพาไปไหว้มาเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยนะคะ เรามีการทำงานเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อเมืองสุราษฎร์ยังไงบ้างคะ
ครับหลักในการทำงานนะครับคือเราเซตเป้าหมายใหญ่ไว้เป็น mission ว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าจับมือและก้าวไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพยายามที่จะไปค้นหาผู้ด้อยโอกาสผู้ติดเตียงคนป่วยผู้สูงอายุโครงการนี้เราส่งประกวดรางวัลพระปกเกล้าเราก็ได้รางวัลพระปกเกล้าทองคำจากการที่เรามีเป้าหมายคือทุกคนจะต้องเดินไปด้วยกันนะครับเสร็จแล้วหลังจากการเราเซตเป้าหมายแล้วเราก็มีนโยบายในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่คือมีธรรมาภิบาลทำงานเพื่อประชาชนซึ่งสาขาที่เราได้รับรางวัลจากพระปกเกล้าอีกอันหนึ่งก็คือความโปร่งใสและมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลความเสมอภาคและก็ความโปร่งใสในการมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็ได้รางวัลพระปกเกล้ามาส่วนโอกาสที่สำคัญที่ผมมองก็คือโอกาสทางการศึกษาเด็กในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็จะได้เรียนหนังสือผมเพิ่มวิชาเรียนสองวิชาวิชาหนึ่งก็คือวิชา
ค่ะ
coding ให้เด็กในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีทุกคนนะครับ ได้เรียน coding
ค่ะ
วิชาที่สองก็คือวิชา Fundamental of Business รู้การจัดการการตลาดนะครับรู้การบริหาร
โอ้โหหลักการบริหารเบื้องต้น
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ห้า เอ็ม แล้วก็เราเพิ่มเติมด้วยกล้อง ซี ซี ที วี เรากำลังทำเป็นระบบ Smart City กัน
มีประมาณกี่ตัวคะท่าน
ตอนนี้เรามี สองร้อยยี่สิบ ตัว
โอ้โห
นะครับเป็นเฟสที่หกที่เรากำลังทำ
ท้ายที่สุดนี้ค่ะอยากให้นายกแป๊ะช่วยเชิญชวนคนมาเที่ยวนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
พื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วก็คืออาหารทะเล เราก็จะมีไว้รองรับท่าน และต่อจากนั้นเดือนตุลานะครับ เราก็จะมีงานชักพระ ซึ่งงานชักพระของเราก็จะมีขบวนเรือพนมพระทุกปีไม่ต่ำกว่าร้อยลำนะครับ
ค่ะ
พระที่สำคัญของทุกวัดจะมารวมกันที่สะพานนฤทธิ์ทุกท่านก็สามารถมาทำบุญ แล้วก็มีพิธีงานอื่นๆนะครับสำหรับกิจกรรมวันออกพรรษาครบถ้วน
ทุกบริบทครบถ้วนจริงๆค่ะสำหรับนครสุราษฎร์ธานีดูแลคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแถม
ครับ
ยังมีแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนครสุราษฎร์ธานีรออยู่รอให้พวกเราได้ติดตามรับชมกันค่ะว่าเมืองนครสุราษฎร์ธานีจะพัฒนาต่อไปได้ขนาดไหนวันนี้ Talk of the Town ต้องฝากนครสุราษฎร์ธานีให้พวกเราได้มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกแป๊ะมากๆค่ะที่พาพวกเราท่องเที่ยวเมืองสุราษฎร์ธานีกันอย่างจุใจเลยห้ามพลาดจริงๆค่ะสำหรับสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วสำหรับสัปดาห์หน้า
ขอบคุณครับ
Talk of the Town จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทิพย์แล้วก็นายกแป๊ะต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อื
สัปดาห์หน้าไปไหนคะพี่ทิพย์ขา
ม
สัปดาห์หน้าไม่รู้ยังไงแต่เมื่อกี้คนสุราษฎร์ยังงง
คนสุราษฎร์งงบอกมีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยฉันไม่เคยไปมาก่อน
เออ
ไม่รู้เลยคุ้นแต่ศาลหลักเมืองอย่างเดียว
เลย
อากาศไปคราวนี้ต้องไปดู
เออ
ต้องไปจัดแล้ว
นะ street art เขา
อ่ะ
เออ
สวยไปถ่ายรูปกันหน่อยส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไปเหนือกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราไปกำแพงเพชรค่ะพี่
ค่ะ
อากำแพงเพชรมีอะไร
เป้พี่ไหม อืม มีทะเล
โอ้โห
เฮ้ย
เออเชื่อว่ามีทะเล
อ่ะ เชื่อรอติดตามสัปดาห์หน้า
อ้าว ทำไมเชื่อคนง่ายเนี่ย
แต่ไม่เชื่ออยากเห็นสัปดาห์หน้าอ่ะไป
<laughs>